ขอสวัสดีไปยัง สัตบุรุษทุกคน ที่ ร่วมมิสาออนไลน์ในวันนี้ ครับ ก็ตามกำหนดการต่างๆเราจะมีมิสาตามปกติ วันที่ 5 กรกฎาคม เริ่มตั้งแต่มิสา 6:30 เช้า มิสาสาย มิสาภาษาอังกฤษ 11 โมงและมิสาเย็นตามปกติ ครับ จะประชุม คณะกรรมการบริหารสภาภิบาลวันที่ 21 นะครับ 21 มิถุนายน เวลา 10:30 ฉะนั้นขอให้กรรมการบริหารแต่ละฝ่าย ไปเตรียม เนื้อหาของฝ่ายตนเองมาอย่างเป็นระบบพิมพ์ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลามาพูดอภิปรายเยอะมากในเวลาประชุม เพราะจะค่อยๆบีบ หรือกำหนดเวลาประชุมไว้ไม่เกิน1 ชั่วโมงจะพยายาม นะเพราะถ้าเราทำงานกันมาก่อนมันก็จะง่าย เวลาที่เราประชุม แล้วเมื่อเราประชุมกรรมการบริหารสภา เวลาประชุมสภารวม ก็จะเป็นแค่เรื่องของการให้เขารับรอง และเห็นด้วยในสิ่งที่เราเตรียมมา ไม่ใช่มาแสดงความคิดเห็นกันในบางเรื่อง 20 นาที ซึ่งเราก็ทำงานกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ พ่อคิดว่าเราต้องสวดมากขึ้น ประชุมน้อยลง แล้วก็ออกไปทำมากขึ้น ไม่ใช่พูดมากแล้วก็ออกไปไม่ค่อยได้ทำนะฉะนั้นขอให้เราดูพ่อกับพ่อแบงค์ ก็จะรับผิดชอบวัดแห่งนี้ ด้วยความเต็มใจ มีความสุขที่จะทำหน้าที่ในทุกด้าน บางวันก็เป็นหัวหน้าคนงานนะ บางวันก็เป็นภารโรง เนาะ บางวันก็เป็นคนโกยขยะ บางวันก็เป็นเจ้าอาวาส บางวันก็เป็นเจ้าอารวาส <laughs> แต่ว่าเราจะมีความสุขด้วยกัน และพ่อก็ถือว่าพ่อแบงค์เป็นรุ่นน้องที่ร่วมงาน อย่างดี สิ่งใดที่ทางวัดได้ประกาศเราจะคุยกัน นะครับถ้าพี่น้องมีเรื่องราวอะไร มาไม่เจอพ่อ ก็มาพบพ่อแบงค์ได้ทุกเรื่อง และเราก็จะเป็นหนึ่งเดียวกัน สิ่งที่พ่อประกาศสิ่งที่พ่อสั่ง พ่อแบงค์ต้องทำตาม ไม่มีข้อแม้ใดๆนะครับสิ่งที่พ่อแบงค์ประกาศสิ่งที่พ่อแบงค์ทำพ่อก็จะทำตาม ไม่มีข้อแม้เยอะ <laughs> ก็จะทำตามเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันเป็นพี่น้องและเคารพ พ่อแบงก์ก็เป็นตัวแทนของพ่อ พ่อก็เป็นตัวแทนของเขาเวลาที่ไม่อยู่เพราะฉะนั้นเราก็เคารพกันแม้อายุบวชจะห่างกันเยอะนะ พ่อจะบวชครบ36 ปีเต็ม ในวันที่17 สิงหาคม เขาบวชครบ16 ปีเต็มเมื่อวันที่15 พฤษภาคม นะเพราะฉะนั้นก็ พ่อบางครั้งก็อิจฉาความเป็นหนุ่มแน่นของเขานะ อายุน้อยแต่ว่า เราก็พอเพียงพ่อก็พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ พ่อก็63เต็มเต็มเข้า64นะครับเข้า64และพระเป็นเจ้าก็อวยพรถ้าจะพูดเนาะ พี่น้องสัตบุตรวัดศรีชาก็รู้จักพ่อดีมาแต่เด็กเลย นะมาแต่เด็กอันนี้เขาจะรู้ดีตั้งแต่พ่อเป็นเณรหลายคนพ่อก็ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แหละ พ่อก็เป็นลูกบุญธรรมของแม่ผ่องกับตาเจนเขาด้วยนะ นั่นก็แต่พ่อก็ทำปกติไม่มีพิเศษ บอกน้องแดงว่า ช่วงนี้โควิดก็แค่นี้ นะ แล้วก็มีคนเขาก็โทรมาผ่อนปลนนะบอกช่วงนี้พ่อผ่อนปลนได้แล้วพลก.เขากำลังจะเลิกแล้ว แต่เราต้องเข้าใจว่าวัดเราและเมืองเราเป็นเมืองเสี่ยง นี่เขาจะปิดหาดบางแสนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เกาหลีเปิดเทอมมาได้2 อาทิตย์ ปิดอีก500โรงเรียน นะนี่ก็กุ้มใจเยอะมากไม่รู้จะดำเนินการยังไง ค่าเทอมก็ไม่มีนะ เข้าใจไหมค่าแอร์ก็ไม่ได้ค่าอาหารก็ไม่มี นะเงินทำทานก็ไม่มี <laughs> เงินขอมิซาก็ไม่มี <laughs> เมื่อวานนี้น้องสาวพ่อก็มากับน้องเขยเขา เขาได้ยิน ก็นิดหน่อยเนาะไม่เป็นไรเขาได้ยินว่ารัฐบาลจะช่วยพระภิกษุ วันละ60 บาท ใช่ไหมที่ไม่ได้บิณฑบาตอะไรอะไรเนี่ยแล้วเขาก็ชวนกันมา ขับรถมาหาเอาเงินมาให้ทำมิซา เขาบอกกลัวไม่มีตังกินข้าว พ่อบอกมีไม่ต้องห่วงวัดศรีชาเขาสบุตรเขาไม่เก๊หรอก นะนี่พูดเผื่อไว้เนาะ <laughs> พ่อเป็นคนปากดีนะ พ่อพูดเผื่อไว้บอกว่าศรีชาเขาไม่เก๊หรอกเขาดูแลพระสงฆ์อย่างดีแล้วแค่2 คน 3 คนพ่อหลิมด้วยพ่อเสกด้วย4 คนเขาดูแลไม่ได้เขาน่าจะอายตัวเอง <laughs> แล้วก็ให้ตังค์พ่อพ่อก็ไม่รู้เท่าไหร่ แล้วก็บอกทำมิซาให้ด้วยนะ พ่อก็บอกวันไหนทำมิซาก็จะไปดึงออกมา2 ใบมาใช้ ถ้ายังไม่ทำก็ห้ามใช้ไง นะมันก็ขอบคุณพี่น้องที่ช่วงที่ผ่านมา เราก็ดูแลวัดอย่างดีนะอาศัยประธานขอบใจด้วยนะก็มีคนโอนเงินมาขอมิซาโอนเงินมาทำบุญอะไรต่างๆพ่อกำลังคิดกันอยู่หลายเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องความเป็นหนึ่งเดียวเรื่องความเป็นเจ้าของนะเรื่องอะไรต่างๆที่เราสังกัดวัดศรีราชาแห่งนี้ต่อไปพ่อจะค่อยๆดู ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การใช้วัดค่าใช้จ่ายอะไรอะไรพ่อคิดว่าบางทีมันก็นะขอญาตที่จะคิดและที่จะทำ นะแล้วถ้าเงินวัดต่อไปไม่มีจริงๆพี่น้องก็ต้องเลี้ยงดูเรา2 คนโอเคไหม เรากินอะไรไม่เยอะหรอกนะ พ่อใช้เดือนหนึ่งก็ประมาณสัก 9,000 นะ <laughs> ถ้าพูดเล่นๆนะ <laughs> นะให้ทุกคนมีความสุข เวลาที่เราถวายบูชามิสาเสร็จต้องมีความสุข นะแล้วแบ่งปันกันใครมีอะไรจะเสนอจะถามไหม ไม่มีนะเข้าใจไหม เข้าใจเนาะโอเค